อาถรรพ์เมืองนอกนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อฉันเจอมาแล้วได้ยินมานักต่อนักไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองกลายเป็นคนแต่งหน้าน้อยตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
ได้ยิน ฉัน
ที่ทุกคนเห็นดิฉันแต่งจัดหนักจัดเต็มนะคะ นั่นก็คือ
แต่งถ่ายคลิปอยู่บ้านค่ะ
หรือไม่ก็ออกงานสำคัญสำคัญ
ส่วนลุคที่แต่งออกบ้านจริง ๆนะคะ ก็คือนี่ค่ะในวิดีโอนี้เอง
หรือบางครั้งก็หน้าสดกับทุกคนค่ะ
มันเริ่มเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้
แรกๆก็ไม่ชินกับหน้าตัวเองนะคะ
เพราะที่ผ่านมาตอนอยู่ไทย
ถึงจะไปแค่ตลาดนะคะ ขนตาดิฉันก็ต้องฟู
ไม่มีใครได้เห็นหน้าสดดิฉันหรอกค่ะ
หรือถ้าวันไหนหน้าสดนะคะ ดิฉันก็จะใส่แมสนะคะ
อาจจะ
เพราะว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามประมาณนี้ คือสภาพแวดล้อมคนรอบข้างเราก็จะแบบว่าเออเขาก็แต่งประมาณนี้ใช่ไหมพอไปไปมามาเราก็รู้สึกเออก็ชินไปแล้ว
นี้
ก็ไม่ได้แย่นะ
เมื่อ
ก่อนเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในหน้าสดหรือว่าการแต่งหน้าเบาๆเลยนะ พอมาอยู่นี่เรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มรู้สึกว่าเออ ก็เริ่มแบบมีความมั่นใจในหนังหน้าตัวเองมากขึ้นนะคะ และมันก็ไม่ได้มีใครมาทวงนะคะ ว่าเออเติมลิปหน่อยเขียนคิ้วหน่อยไม่มีนะ
เขียน
มีแต่คนอวยจ้าจะหน้าสดหน้าเต็มยังไงก็มีแต่คนอวยนะคะ
มี